แข่งรวมร่างประกอบท่า
พัดลม
หนึ่งสองสามห้า
แบบไม่ต้องคุยกันด้วยนะแต่ว่าคนหนึ่งลงคนหนึ่งขึ้นรู้หน้าที่มาก
แล้วก็หมุนได้เหมือน
ติดด้วยมีติดด้วย
เดี๋ยวปิดก่อนนะปิด
มึงจะเล่นมึงก็ถีบไปเลย มึงเล่น
ขอสักดอกหนึ่งแม่มันไส้ เราจะสู้
โอเค
ท่าต่อไป ม้า
ฮะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งอะไร
เล่นกับอีแก่ที่ไม่เล่นโซเชียลก็อย่างนี้แหละ
ไป
สะพานค่ะ
ห้าสี่สามสอง
เรือมาเรือมา
เอ
ข้อต่อไปรั้วบ้าน
อะไรมึงรอรู้บ้างนี่มันดาว
ผมไม่อยากคู่เขาแล้วผมขอเปลี่ยนน้อยออกโอเค
รัวรัวรัวจิ๋วเป็นป้าข้างบ้าน
โอ้ยรู้เรื่องอีเจ๊แล้วยังแซ่บมากมีแกงไก่มาจ้าขอหม้อหนึ่งจ้า
คำต่อไปค่ะ ขวดน้
สี่สามสองหนึ่งโอเค
เดี๋ยวเป็นน้ำไงน้ำอยู่ในขวดไง
ำข้อต่อไป วัดค่ะ
สามสองหนึ่งศู
หมดเวลา
นย์หมดเวลา
ไม่ได้หมดเวลาซะก่อนตอนแรกคิดว่าก้อนจะเดินมาเป็นพระรอบสุดท้าย
รถไฟเหาะค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เป็นรูปถ่าย
มา
เครื่องปั่น
ไป
เฮ้ยใหญ่เลย
แครอทแครอทปั่น
และนี่ก็คือ